กระทรวงอว โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ ร่วมกับสถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติและบริษัททริสคอร์ปอเรชั่นจำกัด เดินหน้าพัฒนาและสนับสนุนผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดย่อม เพื่อเติบโตสู่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางอย่างมั่นคง และสามารถแข่งขันได้ทั้งในประเทศและระดับสากล ผ่านโครงการเร่งสปีด เอส เอ็ม อี ไทยให้เติบโตด้วยนวัตกรรม
โครงการนะ INNOProductivity for เอส เอ็ม อี เนี่ยก็คือเร่ง speed ในการเติบโตของไทย เรามองว่าเรื่องของนวัตกรรมเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ สามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการ Productivity ก็เป็นหัวใจสำคัญเช่นเดียวกัน ในการสร้างการเติบโต รวมถึงการเป็นองค์กรนวัตกรรม การเพิ่มขีดความสามารถไทยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ โครงการนี้ INNOProductivity for เอส เอ็ม อี จึงเป็นหนึ่งในโครงการที่เสริมขีดความสามารถในการแข่งขัน
สิ่งหนึ่งที่อยากเห็นคือเห็นความมุ่งมั่นทุ่มเทของผู้เข้าร่วมโครงการอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองอยากเห็นผลลัพธ์ความเข้มแข็ง และก็นวัตกรรมใหม่ๆของผู้เข้าร่วมโครงการ แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จในการทำธุรกิจ แล้วก็สร้างสิ่งใหม่ๆให้กับธุรกิจของตัวเอง และก็คาดหวังว่าบริษัทที่เข้าร่วมโครงการในปีนี้จะเป็นพี่เลี้ยงและเป็นต้นแบบที่ดีให้กับ เอส เอ็ม อี รุ่นต่อๆไป แล้วก็ผลักดันรายได้ ให้กับประเทศชาติที่มากขึ้นครับ
ทางเรามองว่า ลักษณะของการพัฒนาทางด้าน innovation นั้นเนี่ยจริงๆแล้วต้องเป็นการพัฒนาลักษณะที่เป็นเป็นองค์รวมนะครับที่เป็นระบบนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ได้พัฒนาอย่างเป็นระบบเนี่ยความต่อเนื่องของ contribution ของตัว innovation เนี่ยต่อ productivity ของประเทศนั้นเนี่ยมันจะไม่ไม่ราบรื่นนะครับไม่ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าการพัฒนาองค์รวมของตัวการพัฒนาองค์กรในลักษณะที่สามารถ contribute กับตัว innovation ได้นะครับในระยะยาวครับ